กูรีบอ่ะ
กูไม่รีบอ่ะ พี่รีบอะคะ
ไม่เลยพี่ไม่รีบเลย
กูรีบมึงเข้าใจไหมกูรีบ
ไม่
แล้วมึงจะเอาไงกูฮะอีเบาหวาน
พวกผมไม่เอายังไงกับคุณหรอกครับ
มึงก็หลบไปดิมึงขวางทางรถกูอยู่มึงเข้าใจปะวะ
ไหนทางรถก็เห็นแต่ทางคนเดินเนี่ย
หลบไปหลบไป
ไม่
หลบไป หลบไปดิ
ใจเย็นๆลูก นะใจเย็นๆลูกอย่ามีเรื่องกันเลยใจเย็น
คุณยายเป็นอะไรไหมครับของในถุงไม่เป็นไรนะ
โถไม่เป็นไรยังอยู่ดีลูกเดินต่อกันไปเถอะ
จะพี่ทำไมอีก
มึงจะคุยกันอีกนานไหมเนี่ยกูรีบ
นานแค่ไหนกันเรื่องของกูไหมกูจะอาบน้ำแต่งหน้าหล่อเทปสามกันเรื่องของกู
มึงหลีกทางให้กูก่อนได้ไหมล่ะแล้วมึงจะทำกับข้าวจะตั้งเตาบาร์บีคิวทำอะไรก็เรื่องของมึงเลย
คุณขี่รถมอเตอร์ไซค์บนนี้เนี่ยมันผิดกฎจราจรคุณไม่รู้เหรอครับ
ถ้ากูขี่แบบนี้มาเป็นปีแล้วอะ
หนุ่มหนุ่มอย่ามีเรื่องกันเลยนะ นะอย่ามีเรื่องกันเลยนะ
อะไรวะก็บ้านกูอยู่ตรงนู้นน่ะแล้วกูจะไปทางนี้มึงจะให้กูวนรถอ้อมเสียเวลาเหรอวะ
มึงก็ต้องทำไหมหรือมึงจะตายอยากให้มึงตายตรงเนี้ย
รอมึงมีรถก่อนไงค่อยทำแล้วกัน
นี่มันทางเท้าสำหรับคนเดินนะครับแล้วถ้าวันนี้คุณไปชนคุณยายเข้าๆเนี่ยคุณจะทำยังไง
แล้ววันนี้ยายมึงเป็นอะไรไหม
เออ ยายไม่เป็นไรหรอกแต่หนุ่มฟังยายนะขี่รถบนทางเท้าเนี่ยมันผิด
อะไรเนี่ยนี่กูเสียเวลาพวกมึงมากเลยเนี่ย
ฟังยายแป๊บหนึ่ง
โอ้ยเสียเวลาคุยไว้กูรีบมึงหลบทางมาเลย
ไม่หลบเว้ย
มึงจะหลบไหมมึงหลบเลยนะให้ตุ๊ด ให้หนวด ให้แก่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเรียกกูอีแก่ได้ไงกูนะรุ่นยายมึงแล้ว กูใจเย็นนับหนึ่งเกือบถึงพันมึงยังไม่ยอมหยุด
โอ้ย
ใครๆเขาก็รีบกูก็รีบแต่กูเดินเร็วได้เท่านี้ถ้ามึงบีบแตรใส่กูแล้วกูหัวใจวายตายไปมึงมีปัญญาพากูไปส่งโรงพยาบาลไหม
โอ้ย
ตัวใหญ่ของจริง
มึงรู้ว่าผิด มึงก็แค่ขอโทษไม่ใช่เสือกอันธพาลมาเถียงกูกลับนะมึงจะขอโทษไหมหรือจะให้กูพาพาไปส่งตำรวจ
โอ้ยอย่า อย่า ใจใจเย็นยายขอโทษจ้ะยายขอโทษจ้ะ
อะ ไม่ใช่ขอโทษกูขอโทษสองคนนี่
อ๋อได้จ้ะยายขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
กฎจราจรน่ะหัดทำตามบ้างนะครับมักง่ายกันอย่างนี้แล้วจะอยู่กันยังไง
ขอโทษครับ
เรื่องง่ายๆอย่างนี้ยังไม่ใส่ใจทีหลังมึงอย่าทำอีกนะจำเอาไว้
โอ้ยขอโทษครับยาย
ไป
โอ้ยอะไร
โน่นถนน
อ๋อทางนู้นเลยยาย